สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับสาวโบสายลุยแล้วก็ ช่างเอี๋ยวเชิบเชิบนะคะ รั่นทุ่ง อันหายังกินนอกค่ะหน่อย อย่างนี้ คุณมาทำอะไรที่วัด
เชี่ยวหมากเรา
มาเคี่ยวหมากนะ วันนี้เราก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เข้ามาดูสถานที่งานบุญแล้วก็ มาคุย
รอ
รอนะคะ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านสามหมู่บ้านแล้วก็ พระเขาเรียกอะไรพระครูเนาะ
พระครู
พระครูนะคะ
เจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสนะคะมาคุย
ทางวัด
งานบุญนะคะ ที่จะเกิดขึ้นวันที่18 มิถุนายนนะคะ ใกล้ๆนี่แล้วค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ยข่อยกัน
11 12 13 14 15 16 17 18อาทิตย์หนึ่ง
อีกหนึ่งอาทิตย์นะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ PPFC ที่ สายบุญนะคะ ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะ4 ล้อ6 ล้อหรือ2 ล้อนะคะ
กระบะ สองล้อ
ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย กดไลค์กดแชร์ ก็มีทีมงาน
มา
ตอนนี้ก็ เสียอัน น้องมุก แล้วก็เจโบแล้วก็ ของผมแล้วก็ทีมงาน เทตรงไหน
ที่ตรงไหน
จะตราโอ้ย
เอาจุย <laughs> ทำงานที่ตรงไหน <laughs> ที่
แล้วก็ ทีมงานอยู่ปราสาทชื่อทีมงานอะไรมอเสียอะไรนะจำไม่ได้ ก็นั่นก็จะมาเมื่อคืนคุยกันก็4 คัน 5 คัน
งานบุญมันสิเกิดขึ้นได้ก็มี PPFC แล้วก็
แล้วก็
PP สายบุญเนาะ
ทีมงานกู้ภัย จุดอำเภอปราสาท
ก็จะเข้ามาช่วย
สว่างปัญญาธรรมจุดอำเภอปราสาทมาช่วยจราจร ก็
วันนั้นมีอะไรบ้าง
วันนั้นก็ มีรถแห่ จะเอารถแห่มา เป็นรถแห่จากหมู่บ้านนั่นแหละนิดๆหน่อยๆ สนุกสนานด้วยกันนักดนตรีก็ รวมมิตร บอกวงไม่ได้ รวมมิตร โอ้มาถ่ายตอนคน สูบยาง
กำลังมีแห้งเว้ยกำลังมีแห้งเนาะยามมีแห้งเนาะ อันนี้ก็ อยู่วัดนะคะ เรารอ ถ่าหลวงตาหลวงตาติดกิจนิมนต์อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
หลวงตาไม่ขึ้นเสียงมันเป็น
หลวงตาแกมีเครื่องเสียงแต่ เวลาแกจัดงานที่วัดแกไม่ต้องจ้างของใครนะ แกก็เอาของแกเพราะว่า แกก็
ANG
มันก็ดีกว่าที่เรา คือไม่ต้องไปจ้างคนอื่นไหมพี่น้อง
อืม อือหือ
พี่ไม่เคยขึ้นกุฏิแกเหรอ
อืม
ไม่เคยเหรออ๋อเดี๋ยวจะพาไปขึ้น
ป๊าด
ปาดมาพอมาพอคนเครื่องเสียงคือกันนะคะ พี่น้องคะ พี่เอี่ยวไม่รู้นะว่าหลวงตาแกมีเครื่องเสียงนะคะทุกคน แกมีลูกศิษย์ ที่ทำเครื่องเสียงแล้วก็มีรถแห่ด้วยนะคะ แล้วแกถามอยู่ว่าจะเอารถแห่เพิ่มหรือเปล่า เพราะว่าเขาบอกว่าถ้า อาจารย์ หลวงตาบอกเขาก็จะมาช่วย แต่ว่าเราไม่อยากเอิกกระเริกนะคะ เพราะว่ากลัว
ขอนักดนตรีดีกว่า
เรากลัว วัยรุ่นนะคะ เราย่านเอาบอยู่พี่น้อง
ขอนักดนตรีดีกว่า
ขอนักดนตรีป่ะ
ใช่ วายบอย501
หลักของวัด เด้อเจ้า
โอ้โห
มีกล่องวงจรปิดอยู่เด้อ
สุดยอดเลย ของดีเลย
ข้างบนอะ ข้างบน
ตู้พี่ตุ้มหรือเปล่า
ข้างบนนั่นอะทุกคนเนาะ
นี่ตู้มอนิเตอร์ ตู้มอนิเตอร์ตู้เวที
อันนี้เอาอันเดียวอยู่ที่งานศพก็มีงานศพบ้านถนนชัยอ่ะ
ตอนนี้นะ
ใช่
โอ้
ที่มีไอ้ตรงคุมไอ้ที่พี่ถ่ายลงใน TikTok อ่ะไอ้ที่คุมไอ้หมุนไอ้หมุนไอ้ขึ้นลื่นขึ้นลื่นลงมีแกมีแกไม่หมด แบบดีเลยเด้บ่แม่นแบบขี่
มิก
เออเขาเรียกอะไร อันหมุนแน่หมุนหน่อยหมุนขึ้นหมุนหมุนหมุนอันที่มันเป็นตุ่ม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 
มิก
เออเขาเรียกมิก <laughs> หลวงตาแกชื่นชอบในเรื่องเครื่องเสียงเพราะเวลาแกจัดงานแต่ละที กว่าเราจะหาเครื่องเสียงที่ดี ขนาดหมอลำยังหาเครื่องเสียงดีๆมวนๆพระเทศก็อยากได้แบบเสียงดีๆมวนๆพี่น้องว่าแม่นเทศ มวนแล้วเครื่องเสียงขี้เหอะกับบ่เอาเด้พี่น้อง
อืม
<laughs> แกก็เลย มีลูกศิษย์ลูกหานะคะรวมบริจาคบริหยังมาให้เราก็ มีพี่น้องนี่มาประชุมหรือว่ามาคุยกับสาวคะ
คิดถึงคิดถึง
ฟังเสียงเอานะคะพี่น้อง
คิดถึง
คุณนะ คุณนะ
เมื่อไรจะมาหา เดี๋ยวไปหา ไม่ต้องลงเดี๋ยวขับรถกระบะไปอีก
ขอดูหน้าหน่อยได้ไหมคะแฟนใหม่
ไม่
ขอดูหน้าแฟนใหม่ได้ไหมคะ
เขาถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
อุ้ยอุ้ย ขอดูหน้าแฟนใหม่ได้ไหมคะ
โอเค เนี่ยถ่ายโบถ่ายคุณมืดโบ
อยากเห็นหน้าแฟนใหม่
จะพูดเสียงดังอยู่เขาได้ยิน โอเค ครับครับ เหมือนกัน เดี๋ยวเคลียร์ธุระเสร็จก่อนเดี๋ยวไปหา
เอะ เอะ พี่น้องอีสาคนมีความหัก ผู้ใดน้อ ขอเบิ่งแน่หน่อยนึง พี่เอ๋ขอดูแน่หนึ่งนึงหน่อยนึง
ไง
ขอดูสาวสาวใหม่หน่อย
มา ดูทำไมสาวมงสาวใหม่
เอา
ไม่มีหรอก
ก็ได้ข่าวว่าโสดเนาะ
โสดเนาะ คนนู้นน้องกิฟน้องวายมีตั้งมากมาย เยอะแยะ เราจะไปเอาอะไรคนเดียว
ช่องกระเดสีไผก็ได้
เออส่งกระดีสีใครก็ได้จับใครก็ได้
พี่เอี่ยวในวัด ขี้กาขึ้นหัวเด้อ ขี้กาขึ้นหัวเด้อ แน่อย่าขึ้นไป เพิ่นไป
จะรดน้ำมนต์ไง
เอามาเดี๋ยวหนูรดให้ก็ได้น้ำมนต์หนูอะเยอะแยะเต็มก๊อกเลย เอาปะ เดี๋ยวเราจะมาประชุมกันนะ เอาคร่าวๆเนาะ
เออก็บอกเขาเข้าไปก่อนว่า
เอาแบบที่เราคุยกันเลย
ร้อยกว่า
ก็อยู่ประมาณนั้น
ก็มันยังสรุปยังไม่จบก็คือ
วันงานไม่แน่นอน
ก็ใช่ไง
จ้ะวันงานไม่แน่นอนใช่
ก็มันเป็นงานบุญไง
มันเป็นงานบุญนะเราบังคับใครมาไม่ได้
แต่ไอ้ที่ รู้ๆก็นั่นแหละ
นั่นแหละค่ะ
มันจะได้เตรียมไว้
เนี่ย
อ๋อ
ได้มุติอย่างที่เยอะ
โหประเน่ตัว
โอ้ย นี่
นี่
ไม่แต่ไปชวนไปคุยเราอยู่ดี ฮะ ชวนไปคุยเราอยู่ดี
ได้จะเคยมาตรายกลับมาดองเลย
ฮะ ฮะแต่ชวนไปคุยตราอเราสู
โอ้โห นี่
ขับรถไปตรงไปเด้อตรงไปปุ๊บจะถึงสี่แยกปราสาท
เลี้ยวซ้าย
ตีไฟเลี้ยวซ้ายก่อน
ก่อนใช่ใช่เลี้ยวซ้าย
ใช่เลี้ยวซ้ายปุ๊บ
เข้าไปในซอยแล้วก็จะอยู่ขวามือ
ครับ ประมาณนั้น
เออร้านมันจะเรียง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 กัน
อ่ะโอ้ไม่ต้องบอกแล้วค่ะสั่งขั้นบอกขนาดนั้น
เดี๋ยว เดี๋ยวรู้จักนะ
เออ
ใช่แต่ถ้าพอเราเที่ยวเสร็จออกมาแล้วก็ยูเทิร์นกลับคืนรีสอร์ทอยู่ซ้ายมือ
อ๋อพี่เอาไปบ่อย เอาเบอร์พี่น้องซีเมนไป
เมียเปิดจะครองพื้นที่เหรอ
ดูเพิ่นไปดู เพิ่นไปดูงานเขาไปดูงานมาแถว
เนี่ยยังใหญ่ใจมันจะชนจะแบบนี้เลย
ไม่รู้นะแต่ไม่รู้ได้ยังไงเลย ไม่รู้เลย
ไม่ผมพูด
แน่ไอ้ตรง
พูดถึงร้านข้าวร้านเป็ดย่างอะไรอย่างนี้
เป็นแถวเป็นแถวแน่ แน่เขาเปิดตอนเย็นเด้อน่ะร้านข้าวนี่น่ะ
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยคุยก็ยังงงอยู่คุยอะไรก็ได้คุยเรื่องอะไรนี่
คุยเรื่องงานบุญ
โอ้ก็เรื่องบุญนี่แหละ
เออ
ก็ได้ว่าอะไร
เออนั่นแหละเอาพี่น้อง
ลูกตุโยเจเบือดหมดซีตีเลย
นูบายนะ
ลูกบ่าย
นี่
นี่
ทำตัวบานโฮบาย
เขาบอกก็ช่วงนี้ก็
ชอบกินกล้วย
หนูชอบกินกล้วยค่ะ
เสื้อประยุทธ์
เอาไว้เกียงอ้อยไว้
นี่โต๊ะประยุทธ์เนาะติ
เอาพี่น้องซ้ำนี่แหละเดี๋ยวประชุมก่อน อันนี้เราก็ตกลงประชุมเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเดินดูว่ารถ ที่สายบุญจะมาจะจอดตรงไหนนะคะก็ช่างเอี่ยวก็เดิน ทัวร์นะคะดูที่เทแล้วก็ ที่จอดรถนะคะงานบุญวันที่18ของเรานะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นศาลานะคะ
เต้าเตอ เนี่ยไม่เนี่ยตรงเนี้ย
อันนี้หลวงตาไปเซ็นมานะทุกคน ซื้อแถวนี้มันก้อนละ
โอ้
4 บาท
เออ
3 บาท 4 บาท ฮะ
ไม่เลย
อะไร
โจลโมเนอะ
โจทางนี้เลยเนาะ นู่นร่มเยอะแยะนู่นนะ
นู่นร่มนู่นเลยมันเต้นมันอะไรมันยากไง
นู่นรถแห่ไปจอดนู่นเลย
ไปเต้นวินาทีนะนู่นจะเต้นตรงไอ้นู่นมุเมนเนาะ
โอ้ยดูเด้อไอปีนั้นมีต่อตัวปีนี้มีต่อไหม อยู่ตรงไหนล่ะ อย่าไปใกล้มัน
ใน
แหน่1,000 บาทเลยอย่าไปขึ้น <laughs> หลวงตาบอกให้ขึ้น1,000 บาท
เครื่องไม่มีอะไรจะประชุมจ้ะนัดประชุมเอ้ย16 นาฬิกา ประชุมอะไร อ้าวประชุม
ที่ไหน
ประกวดว่าประกวดอะไรนักหนา
อันนี้เท่าไหร่นี่ อันนี้กี่คิวละเท่าไหร่
โอ้อย่าถามเลยอันนี้เซ็นเข้ามามันแพ
โอ้เซ็นมีแต่ของเซ็น
งต้องเซ็นมีแต่ของเซ็นนั่นนี่
มีแต่ของเส้นต่อ
เขาไม่มีตังค์เนาะ ต้องเซ็นเหรอ
ก็รอสายบุญนะ ทุกท่าน แต่สิบริเส้นอ่ะย่างค่ะพี่น้องย่าง ย่างไปย่างพุ่น
ไปดูที่จอดรถ ได้จอดเข้าแล้ว
อันนู้นจอดได้หมดเลย
จอดได้เลยหนูเรียงหน้าไปนู่นเลย ใครเทปุ๊บออกมาหันหน้าไปทางซุ้มประตูนั่นเลย
เอ๋นี่โอยจอดหนูเลยหนูลานนะน้อย
นู่นฮะ
ลานไอ้นู่นนะอุ้ย อันนี้ก็จะเคลียร์นะเคลียร์ตรงนี้ ไว้ทรายกับหิน ส่วนปูนก็นู่นยกเข้าข้างในเลย นะคะ ก็มาดูสถานที่นะคะทุกคนหลังจาก ตรงนี้ก็จะเคลียร์ออกนะพวกเหล็กพวกอะไรก็เก็บเคลียร์ออกนะคะเสร็จ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะ พื้นที่มันค่อนข้างเยอะอยู่จอดตรงไหน ก็ได้นะคะ นี่ พื้นที่ของวัดก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะทุกคน ตั้งรถแห่ ดูฝั่งนี้เลยค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะพี่ๆ FC ทุกคนนะคะร่วมบริจาคนะคะ ซื้ออิฐหินปูนทรายนะคะ ร่วมถวายนะคะวันที่ 18 มิถุนายนพุทธศักราช 2565 นะคะณวัดบ้านทำนบนะคะตำบลกระตวดระมวล อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ สามารถร่วมบริจาคได้นะคะทุกคน ก็ยังรับบริจาคอยู่เรื่อยๆนะคะใครอยากเป็นเจ้าภาพ อะไรก็สามารถติดต่อมาทางโบได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดูคร่าวๆนะคะตอนนี้ก็ยอดเข้ามาบริจาคมากับโบที่ PPFC โอนตังเข้ามาแล้วก็ โอนตังเข้ามาให้ก็เป็นจำนวน 2,000 บาทแล้วนะคะ ก็เราก็ ยังรับบริจาคอยู่นะคะทุกคน มาร่วมงานกันได้นะคะวันที่ 18 นะคะก็มีรถแห่นะคะทุกคน ก็จุดรวมพลนะคะก็คือ เขาเรียกอะไร ถนน เส้น24นะคะตลาดสีเขียว หน้า เทศบาลกันตัวละมวลนะคะ หรือว่าไอ้ตรงนั้นก็จะเป็นร้านเบาะนะคะร้านทำเบาะช่างต้น ก็จุดรวมตัวกันตรงนั้นนะคะก็เริ่มขบวนออกมาก็9 โมงนะคะ9 โมง มาถึงวัดกี่โมงก็ ถวายตอนนั้นล่ะค่ะ โอ้หิวเข่าค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวโบขอตัว ไปกินข้าวก่อนนะคะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะ ช่องสาวโบสายลุยแล้วก็เชิญชวนพี่น้องทุกคนนะคะมาเฮ็ดบุญน้ำกันค่ะ
สาวโบก็ยกมาแล้วแพ็คหนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยเวอร์เวอร์